วันนี้พสกนิกรจากทั่วทุกสารทิศลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังกว่า สามพัน คน ตลอดทั้งวันที่ท้องสนามหลวงเต็มไปด้วยพสกนิกรจากทั่วสารทิศเดินทางกันเข้ามาร่วมลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ประตูวังเปิดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา มีพสกนิกรเข้าร่วมแสดงความอาลัย สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ซึ่งถือว่ามากกว่าเมื่อวานนี้ โดยคาดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นทุกวันโดยเฉพาะช่วงสุดสัปดาห์ นายนันสกรนพรัตน์วิมลจิตอาสาให้บริการขี่รถจักรยานยนต์รับส่งผู้สูงอายุเล่าว่า ภูมิใจที่ได้ทำความดีโดยที่ตนไม่ได้หวังผลตอบแทน อยากมาทำเพื่อพระองค์ท่าน ช่วยเหลือผู้สูงอายุไม่ต้องเดินไกล ร่นเวลาในการเดินทางเข้ามายังพระบรมมหาราชวัง
อยากให้ทุกคนได้รับความสะดวกที่สุดในการเข้ามากราบพระแม่พันปีหลวงนะครับ คือนั่นคือสิ่งที่ต้องการเพราะว่าบางคนผู้สูงอายุเนี่ยอายุเยอะแค่เดินจากนี้ไปไปตรงจุดคัดกรองนี่ก็ยากแล้ว คำขอบคุณก็อีกสิ่งหนึ่งแต่จริงๆคือคืออยากให้เขามีความสุข อยากให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ลำบากเขาเขาไม่เขาไม่ต้องเหนื่อยมากในการที่จะมาเข้ากราบ
ในขณะที่กรุงเทพมหานครพร้อมรองรับประชาชนที่จะเดินทางมายังท้องสนามหลวง มีบริการเต็นท์เก้าอี้นั่งคอย บริการรถสุขาเคลื่อนที่ มีเต็นท์ปฐมพยาบาล ส่วนการเดินทางมีรถประจำทางรับส่งให้บริการจนถึงท้องสนามหลวง กทมเตรียมผ้าถุงให้ยืม สำหรับประชาชนที่อาจจะแต่งกายไม่สุภาพ นอกจากนี้ยังมีโรงครัวพระราชทาน ปันน้ำใจให้กับทุกๆคน ซึ่งการเปิดให้เข้าลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะมีไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ